ครับผมสวัสดีพี่น้องครับ เอฟ ซี ค่ายครืนหมาน อ่ามื้อนี้ก็ วันที่สามสิบเนาะครับพฤศจิกาพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะครับ ก็ มื้อนี้ก็เป็นมื้อสิ้นเดือนเนาะครับผม อ่าก็มีสินค้ามารีวิวครับสินค้ามารีวิวเป็นกระเป๋า อ่ากระเป๋าใส่ไก่ต่อเนาะครับ มีทั้งของตัวผู้ตัวเมียนะครับพี่น้อง ทั้งของตัวผู้ตัวเมียแล้วก็ มีถุงเชลยนำครับคลิปนี้ อ่ามาเบิ่งรายละเอียดงานเนาะครับรายละเอียดงานกะ ของตัวผู้นี่ก็สิมีอยู่ <coughs> หลักๆเลยก็สิมีสองลายพี่น้อง ครับสองลายเข้ามาใหม่ ครับอันนี้ก็คือลายแรก อ่า อันนี้เป็นลายที่สองครับผมสวยๆเลย เนื้อผ้านุ่มๆหนาๆครับผม นะ สวยๆเดี๋ยวเบิ่งรายละเอียดงานเนาะ ก็ อันนี้เป็นของตัวผู้ครับของตัวผู้ อ่าของตัวผู้ครับมีรูระบายอากาศ อ่ารอบเลยพี่น้องข้างนี้มีห้าครับข้างล่างมีสาม ข้างหน้าอีกครับสองอ่ะแล้วก็ฝั่งนี้ก็มี อยู่สามครับแล้วก็มีหม่องเสียบไอ้หลักไก่อ่าหม่องเสียบหลักไก่เนาะครับ ข้างหน้านี่ก็สิเป็นอ่าหม่องปิดหัวไก่พี่น้องอ่าปิดหัวไก่ต่อครับให้มันอ่า ยื่นคอออกมาขันบ่ได้นะพี่น้องเราก็ปิดไว้เนาะ ครับ ซิปข้างหน้านี่ก็คือ อ่า หม่องไอ้เอาไก่ต่อออกครับเรารูดซิปนี่ออกแล้วก็ปล่อยออกเลยนะ ครับ แล้วก็สิเป็นอ่าข้างบนนี่ครับเวลาเอาไก่เข้า รูดซิปไปเลย ครับประมาณนี้ อ่าข้างในครับข้างในนี่มีซับในให้เลยพี่น้อง ซับในอีกชั้นหนึ่งเนาะครับเป็นอีกชั้นหนึ่ง สวยๆเลยหนาๆนุ่มๆครับ ข้างล่างนี่ก็สิเป็นแผ่นอ่าแผ่นรองเนาะครับพี่น้องเป็นทรงดีทรงสวยอ่าแผ่นรองไอ้ท้องไก่ ครับผมสวยๆเลย งานดีงานคุณภาพครับผม อ่าสวยๆ ครับผมประมาณนี้สายสะพายให้ครับผมสองฝั่งหนาๆงานสวยๆครับ ครับประมาณนี้เลย อ่ะซื้อไปบ่ผิดหวังครับผม คุ้มค่าเงินแน่นอนครับ กะเดี๋ยวผมปรับราคาให้เนาะพี่น้องปรับราคาลดลงมา จากเดิมครับสิบบาทนะ ลดลงมาจากเดิมสิบบาทกะ โอนนี่ก็สิได้อยู่สองร้อยห้าสิบครับผมปลายทางก็เพิ่มอีกสิบบาทเป็นสองร้อยหกสิบ ครับประมาณนี้ อ่ะ อ่าเบิ่งอีกลายหนึ่ง ครับอีกลายหนึ่ง อ่ะ อันนี้เป็นลายออก กิ่งไม้อ่าใบไม้เขียวๆครับก็งามไปอีกแบบหนึ่งเนาะ กล้องอาจสิบ่ อ่ะกล้องอาจสิบ่โฟกัสครับ ครับผมประมาณนี้เลย อ่ะลายสวยๆกะรายละเอียดข้างในก็คือกันนะพี่น้องคือกันครับ สร้างผู้เดียวกันเฮ็ด งานก็คือกันนะ สวยๆครับ โอนสองห้าสิบครับปลายทางสองหกสิบอ่ะเพิ่มแค่สิบบาทครับผม สะดวกโอนก็จังคอยอ่ะ โอนครับ คันบ่สะดวกก็มีระบบปลายทางให้ของไปฮอดหน้าบ้านก็จ่ายตังค์กับพนักงานครับแล้วก็รับเอาของเลยแค่นั้นล่ะ อ่ะ สวยๆครับงาน คือเก่าละ อ่าของตัวเมียก็มีพี่น้องของตัวเมียก็มีเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาของตัวเมียมาให้เบิ่ง ของตัวเมียกับถุงเชลยครับผม ครับผม อ่าของของตัวเมียเนาะพี่น้อง ของตัวเมียก็สิมีอยู่สามอ่าสามสีนะครับสามแบบนี่ล่ะของตัวเมีย เนื้อผ้าก็หนาๆนุ่มๆคือกันครับ อ่าของขนาดของตัวเมียนะครับพี่น้องก็สิน้อยกว่าของตัวผู้แหน่จักหน่อยอ่ะ ของตัวเมียครับ รายละเอียดงานก็คือกันเลย อ่ะราคาก็เท่ากันพี่น้องราคาเท่ากัน โอนสองห้าสิบปลายทางสองหกสิบครับผม อ่ะมีมีสามสีสามแบบครับของตัวเมีย อ่ะแล้วก็สิเป็นถุงเชลย งานถุงเชลย งานถุงเชลยก็สิเป็นลายลายนี้พี่น้องอ่ะเป็นเป็นลายพรางทหาร ถุงเชลยถุงใส่ไก่ที่เฮาต่อได้นะครับ ก็สิเป็น รูระบายอากาศให้ครับสองฝั่งฝั่งละสองอันเนาะครับ อ่ะหัวไก่ครับยื่นออกด้านนี้ ข้างนี้ก็ดึงครับรวบเข่าแล้วก็มัดขาเนาะครับ สายสะพายให้สวยๆ ถุงเชลยนี่ก็ใบละหนึ่งร้อยบาทครับผมใบละหนึ่งร้อยบาท อ่ะประมาณนี้เลยครับงาน อ่ะ สวยๆเนียนๆครับออกจากค่ายนี่งานสวยทุกอย่างครับผม อ่าประมาณนี้เลย <coughs> อ่าก็ฝากไว้นำครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็เป็นงานกระเป๋า ไก่ตัวผู้ตัวเมียครับเป็นงานถุงใส่ไก่เชลยเนาะ กะ สุดท้ายก็ฝากไว้นำพี่น้องสำหรับระบบเก็บเงินปลายทางเนาะเก็บเงินปลายทาง กะ สั่งแล้วก็ต้องมีความรับผิดชอบนะพี่น้องเพราะว่าผมก็เสียทั้งค่าส่งอ่ะ เสียทั้งค่าส่งให้เนาะครับออกค่าส่งให้ก่อน ส่งขนส่งของแฟตนะพี่น้องออกค่าส่งแบบ เต็มที่เลยทั้งค่าธรรมเนียม ซี โอ ดี นะพี่น้อง คันสมมุติว่าเกิดพี่น้องบ่รับเนาะ มันก็มีค่าส่งตีกลับอีกครับพี่น้อง เป็นเสียสองต่อเลยกะ สินค้าชิ้นหนึ่งกะ ประมาณ เทิงไปเทิงกลับก็เกือบร้อยนะพี่น้อง นะ มันก็เสียถิ่มโดยเปล่าประโยชน์เนาะครับ เราก็เสียความรู้สึกนำ ผมอุตส่าห์แบบส่งไปให้แล้วนะพี่น้องก็ต้องมีความรับผิดชอบนะครับ <coughs> ว่าเป็นของไปฮอดแล้วบ่รับเนาะครับพี่น้องมันก็ เสียเวลาครับเสียค่าส่งถิ่มซื่อๆเนาะ คันบ่พร้อมก็ ก็อย่าฟ้าวสั่งครับผม อ่าถาม ลูกถามเมียซะก่อนเนาะครับคันพร้อมนะถ้าเงินพร้อมก็จั่งค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งมันจั่งบ่เสียความรู้สึกครับทั้งสองฝ่ายเนาะ นะเอาที่สำบายใจละที่ลูกค้าสำบายใจนำ ยามพร้อมยามเรามีเราก็จั่งค่อยสั่งครับบ่พร้อมก็ก็บ่เป็นหยัง บ่พร้อมก็ถามไว้ก่อนก็ได้ครับพี่น้องอ่ะพร้อมผมพร้อมแล้วผมสิสั่งเด้อช่างก็จั่งค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งอ่ะประมาณนี้ครับผม สุดท้ายก็ขอให้พี่น้องครับที่เข้ามาเบิ่งเนาะ อยู่ดีมีแรงครับร่ำร่ำรวยๆบ่เจ็บบ่จนครับผม อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับผมมาอัปเดตงานก็ยังเฮ็ดอยู่คือเก่านะพี่น้อง อุปกรณ์ต่อนกต่อไก่ครับแหเอ็นปอนเอ็นบิดเนาะครับมีทุกขนาดนะ มักแบบใดก็จั่งโทรมา สอบถามเบิ่ง หรือ add ไลน์มาสอบถามได้ครับผม ไลน์กับเบอร์เก่าเบอร์เดิมครับผม ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งสองเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดหนึ่งครับผม เบอร์เก่าเบอร์เดิมเลยค่ายครืนหมานครับ อ่าประมาณนี้ครับผม อ่าสำหรับมื้อนี้ก็ ขอตัวไปทำงานต่อนะครับพี่น้องอ่าทำงานคืนต่อ ให้ ลูกค้าครับผม อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ